สวัสดีครับนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมานะครับ แนะนำเพื่อนๆในการเตรียมตัวเวลาเพื่อนๆนะครับ ขับรถออกต่างจังหวัดวันแรกนะครับทำยังไงมีอะไรต้องเตรียมตัวบ้างนะครับนะครับก่อนที่จะไปดูนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอ่ะกดไลค์ใช่ไหมครับ ถ้ากดแล้วไป ไปดูกันครับ อ่านะครับก่อนออกเดินทางนะครับเอกสารก็ต้องเตรียมให้พร้อมนะนะครับลองเช็คดูครับว่าในเกณฑ์รถเรานะครับ มีประกันภัยด้วยไหมอ่านะครับมีประกันภัยไหมมีคู่มือของรถไหมนะครับแล้วก็มี ถ้าเพื่อนๆเป็นรถป้ายแดงออกใหม่นะนะครับก็ลองดูว่า เราได้เอาหนังสือป้ายแดงเนี่ยนะครับ ประจำรถป้ายแดงไอ้ป้ายทะเบียนนะครับหนังสือหนังสือคู่มือนะครับป้ายแดงนะครับไว้ในเก๊ะด้วยไหมนะครับเวลาเพื่อนๆออกต่างจังหวัดนะนะครับเตรียมให้พร้อมครับนะครับ แล้วก็อ๋ออีกอย่างหนึ่งนะครับ เตรียมนี้ด้วยนะนี่ครับ ถ้าเพื่อนๆออกต่างจังหวัดเตรียมแมสไปด้วยนะครับอ่านะครับ แมสนี่ก็คือสำคัญนะนะครับเวลาเพื่อนๆออกต่างจังหวัดเนี่ยนะครับ อ่าถ้าเพื่อนๆไปปุ๊บอ่ามีผู้โดยสารมีเพื่อนมีญาติมาด้วยแต่เขาไม่ได้เอาแมสมาเราก็จะได้ให้เขาใช้ด้วยนะนะครับจะได้ปลอดภัยทั้งคนขับแล้วก็ผู้โดยสารด้วยนะอ่านะครับ เมื่อเตรียม เอกสารเรียบร้อยแล้วนะครับก็อย่าลืมอ่านะครับแล้วก็นะครับอย่าลืมด้วยนะนะครับใบขับขี่นะนะครับ ใบขับขี่สำหรับเพื่อนๆนะครับออกต่างจังหวัดต้องมีใบขับขี่ไปด้วยนะติดกระเป๋าไปด้วยอย่าลืมนะครับถ้าเพื่อนๆบางคนนะครับชอบเอาใบขับขี่ไปไว้ในกระเป๋ากระเป๋าใบใหญ่อ่ากระเป๋าใบใหญ่เอาไว้ในเก๊ะนะครับพร้อมกับกุญแจอ่าก็ต้องระวังด้วยนะนะครับ เอาใบขับขี่ไปด้วยนะครับถ้าเกิดมีอะไรยังไงคุณตำรวจเขาเรียกขอดูใบขับขี่ จะได้มียืนยันให้เขาด้วยอย่าลืมนะครับ ออกต่างจังหวัดนะครับก็อย่าลืมด้วยนะนะครับเติมน้ำมันให้เต็มไว้เลยนะครับเพราะเราเพราะเราไม่รู้ว่า เราออกไปต่างจังหวัดเนี่ยเราต้องต้องแวะตรงไหนบ้างเที่ยวตรงไหนบ้างจอดตรงไหนบ้างนะครับ อ่าจริงๆก็ปั๊มน้ำมันมันก็มีทุกที่นะที่เราไปแต่ถ้าเราเตรียมเผื่อไว้เนี่ยถ้าเรามีนะครับ มีน้ำมันเต็มถังไว้เนี่ยมันก็ดีกว่าที่เราจะกระวนกระวายว่าต้องขับรถไปแล้วต้องไปเติมน้ำมันตรงไหนไปที่เปลี่ยวเราก็ไม่แน่ใจว่าเราต้องไปเติมน้ำมันตรงไหนได้บ้างอะไรเงี้ยนะครับก็ถ้าเรามีเต็มถังไว้มันก็สบายใจกว่านะนะครับแต่อันนี้ก็ไม่ใช่ประเด็นนะคือเราสามารถไปเติมระหว่างทางได้แต่ถ้าเรามีเต็มถังไว้มันก็ดีกว่าอ่านะครับ แล้วก็อย่าลืมนะนะครับเช็คหน้ารถ เช็คสัญญาณไฟต่างๆให้เรียบร้อยนะครับก่อนออกเดินทางนะครับดูว่ารถเราพร้อมที่จะเดินทางไหมนะครับเช็ค เช็คลมยางนะครับเช็คลมยางเช็คน้ำมันนะครับ ให้เพียบพร้อมนะครับอ่าถ้าเพื่อนๆนะครับเติมลมยางที่สามสิบสองอ่าเวลาเราไปเติมลมยางเพิ่มเราก็เติมเป็นสักสามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้าก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับเติมเผื่อไว้นะครับเพราะว่าเวลาเราขับทางไกลเนี่ยนะครับรถมันมีการกระแทกกระทั้นมีตกหลุมมีแบกของสัมภาระนะครับ ลมบางทีกระแทกกระทั้นลมก็อาจจะมีเล็ดลอดออกมาบ้างนะครับ เราก็เติมเผื่อไว้นิดนึงนะนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ เวลาไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวกับรถนะนะครับ ก็จะเป็นพวกสายชาร์จนะครับ สายชาร์จ พวกหัวชาร์จไฟต่างๆนะครับ ที่จะใช้กับมือถือเรานะครับ อย่าลืมด้วยนะนะครับสำคัญนะ ไปถึงปุ๊บอ่าจะถ่ายวิดีโอ จะถ่ายคลิปนะครับ เอามาอวดเพื่อนๆ เอามาอวดเพื่อนในโซเชียลนะครับ แต่ได้แบตมือถือดันหมดนะครับ ไม่มีที่ชาร์จ ไปหาชาร์จ หัวชาร์จของเราดันไม่เหมือนชาวบ้านอีกนะครับ ก็ต้องไปวิ่งหาเสียเวลานะนะครับ อย่าลืมเตรียมไปด้วยนะนะครับ อันนี้อันนี้นอกประเด็นนะ อันนี้ไม่เกี่ยวกับรถนะ <laughs> อันนี้ผมเคยเป็น หัวชาร์จผมว่ามันจะเป็น Type C สอง สอง เอ่อ สองฝั่งนะครับ นะ เวลาเสียบเนี่ยนะครับ หัว Type C เนี่ยมันหายากนะครับ ผมก็ต้องเตรียมให้พร้อมเนี่ย หัวมันไม่เหมือนกัน มันไม่ใช่ ยู เอส บี นะครับ มันเป็น Type C นะครับ เป็น ยู เอส บี Type C นะครับ ไม่ใช่ ยู เอส บี Type A ทั่วๆไปนะครับ นั้นเวลาจะเสียบชาร์จเนี่ยนะครับ มันก็โอ้โหวิ่งวนหายากกว่าจะวิ่งเข้าไปซื้อในตัวเมืองวุ่นวายนะครับ เตรียมไปให้พร้อมครับ อันนี้ก็ฝากเตือนเพื่อนๆไว้นะครับ ถ้าของเรามันไม่เหมือนชาวบ้านก็เตรียมใส่กระเป๋าไว้เลยนะ ใส่ไว้ตั้งแต่หัวค่ำเลยนะครับ ใส่กระเป๋าไว้เรียบร้อยนะครับ เวลาออกไปเนี่ยมันก็จะได้ไม่ลืมนะ อ่า นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ อ่า อยากให้เพื่อนๆเตรียมความพร้อมไว้นะครับ นั่นก็คือว่าหน้าจอของเพื่อนๆนะครับ ที่เป็นเครื่องเสียงนะนะครับ เราถ้าเรามีฟังก์ชันนะครับในการเชื่อมต่อนะครับ ต่อสายนะครับ อันนี้ต่อสาย ยู เอส บี เข้ามาที่กล้องของเรานะครับ ไม่ใช่สิ ต่อสาย ยู เอส บี นะครับ มาที่โทรศัพท์ของเรานะครับ เพื่อเชื่อมต่อการใช้งานนะครับ เราก็จะง่ายกว่านะครับ เวลาเราขับรถขับลานะครับ มีโทรศัพท์เข้าปุ๊บเนี่ยนะครับ มันก็จะเด้งขึ้นหน้าจอนะครับ เราก็สามารถกดใช้งานได้เลยนะนะครับ เราก็กดปุ่มรับปุ๊บอ่าเราขับรถอยู่เรากดปุ่มได้เลยนะครับ แทนที่ถ้าเราไม่ได้ต่อโทรศัพท์มือถือเรากับเครื่องเสียงใช่ไหม เราขับรถอยู่เราก็มาควานหาอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยครับ มันก็จะวุ่นวายทำให้เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุได้ แต่ถ้าเราขับรถอยู่ปุ๊บอ่า มีโทรศัพท์เข้าปุ๊บมันก็จะเด้งขึ้นหน้าจอนะครับ เราสามารถนะครับ จะกดรับสายหรือกดวางสายก็ได้ ซึ่งอยู่ในหน้าจอ อันนี้ก็แล้วแต่รถนะนะครับ แล้วแต่รถนะครับ แล้วแต่รถแล้วแต่ยี่ห้อแล้วแต่คัน ถ้าเพื่อนๆมีนะครับ ต่อมือถือเข้ากับหน้าจอได้เลยนะนะครับ ตรงส่วนของผมรถผมเนี่ยนะครับ ที่ต่อมันเป็นช่อง ยู เอส บี มันเป็นช่องเดียวนะครับ ผมก็เสียบเข้า อ่า เสียบ ยู เอส บี นะครับ เข้า อ่า เป็นเพลงเป็นวิดีโอนะครับ เพลงก็เปิดไว้เปิดฟังตอนขับรถนะครับ วิดีโอก็เป็นวิดีโอการ์ตูนให้คุณลูกได้ดู อ่า ขับรถไปเขาจะได้ไม่งองแง จะได้ไม่มากวนเราเขาก็นั่งดูการ์ตูนของเขาไปนะครับ แล้วก็แล้วพี่ตั้มพี่ตั้มจะต่อยังไงล่ะ ในเมื่อช่องเสียบมีช่องเดียว ผมก็ต่อผ่านบลูทูธเอานะครับ ผมใช้บลูทูธนะครับในการต่อนะครับ มันนี่ครับบลูทูธปุ่มบลูทูธนะครับ ผมก็เชื่อมต่อนะครับ เชื่อมต่อบลูทูธไว้นะครับ ก็จะมีหลายอันนะนะครับ ผม เนี่ยผมต่อไว้หลายอันนะครับ มี iPhone มี iPad นะครับ มี Note ยี่สิบ เนี่ยผมก็ต่อมันก็คือในในรถเนี่ยมันก็จะมีตัว Memory นะครับ เราเปิดใช้งานตัวไหนเรา Connect เราจะได้ Connect ตัวไหนเราก็เลือกเอาปุ๊บอ่ะมันก็จะ Connect ถ้าเราอยากได้ iPhone ตัวนี้ผมเอา iPhone มานะครับ ผมจะต่อเปิดเพลงเปิดวิดีโอ นะครับ ผมก็กด iPhone ครับปุ๊บมันก็ต่อ iPhone ให้ผมเรียบร้อยเลยนะครับ ผมก็ขับรถไปแล้วนะครับผมผมก็ไม่ต้องมากังวลว่าโทรศัพท์เข้านะครับ ผมจะต้องมานั่งหาโทรศัพท์ต้องมาต้องมานั่งกดโทรศัพท์ปุ๊บรับหาไม่เจอวุ่นวายนะครับ ไม่เลยครับ พอผม ใช้งานใช่ไหม โทรศัพท์เข้ามามีโทรศัพท์เข้ามาปุ๊บมันก็เด้งขึ้นหน้าจอเลยนะครับ ผมจะรับสายผมก็กดตรงนี้นะครับ ผมจะวางสายผมก็กดตรงนี้ได้เลย หรือจะกดที่หน้าจอก็ได้นะครับ มันก็จะสะดวกกว่า มือเราก็ยังอยู่ที่พวงมาลัยนะครับ เราเราคุยไปเนี่ยนะครับ เราก็ไม่ต้องมาพะวงเรื่องจับมือถือเรื่องอะไรนะครับ เราก็แค่ขับแล้วก็ concentrate ไปกับด้านหน้านะครับ แล้วเราก็คุยโทรศัพท์ไปนะครับ เสียงมันก็จะออกลำโพงนะครับ ก็จะง่ายนะครับ อันนี้ก็ให้เพื่อนๆนะครับ ก่อนที่จะออกเดินทาง ต่อมือถือเราเข้ากับเครื่องเสียงของเราก่อน ถ้าเราถ้าเครื่องเสียงของเรามีระบบบลูทูธมีระบบสัญญาณเอ่อ Apple CarPlay นะครับ หรือว่า ต่อเข้ากับ Android นะครับ ก็ลองต่อเชื่อมไว้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เวลาเดินทางจะได้มาวุ่นวายต่อวุ่นวายกว่าจะต่อเสร็จต่อถูกนะครับ ถ้าเราต่อไว้ตอนกลางค่ำกลางคืนเนี่ยก่อนออกเดินทางเนี่ยนะครับ มันก็จะง่ายกว่าไม่ต้องมาเสีย มันก็จะ เตรียมความพร้อมนะครับ ตอนเช้ามาปุ๊บอ่ามันก็ connect ให้เราสตาร์ทรถมามันก็ connect ให้เราโดยอัตโนมัติเรียบร้อยเลยนะครับ เราก็ต้องมานั่งกังวลนะครับอ่าอันนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้นะครับ เวลาออกเดินทางเตรียมตัวให้พร้อมครับ อ่านะครับ สำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับ ที่อุ้ยพี่ตั้มครั้งแรกออกต่างจังหวัดครั้งแรกเลยนะครับ ไปเลนไหนดีพี่ตั้มนะครับ ผมแนะนำไปเลนสองเลนสามนะครับ ถ้าเพื่อนๆยังขับไม่เร็วนะครับ ความเร็วอยู่ที่ประมาณ แปดสิบอ่าก็วิ่งเลนสองไปก็ได้ครับเลนสองหรือเลนสามก็ได้นะ วิ่งไปเรื่อยๆครับ เราก็ดูการจราจรนะครับ ขับไปอย่างนี้ครับ ขับไปเรื่อยๆเลย ขับแช่ของเราไปอย่างนี้ครับ แปดสิบเนี่ย วิ่ง แปดสิบ ไปเรื่อยๆ เลนสองนะครับ ชิวๆนะครับ ขับไปเรื่อยๆครับ อ่าไม่ต้องไปกังวลอะไรมากมายครับ เราไม่ต้อง กลัวว่าเอ๊ะเรามาขับช้าแช่ขวานะครับ เรา เราไม่ต้องกังวลตรงจุดนี้เลยนะครับ เราสบายๆชิวๆครับ ขับไปเรื่อยๆของเราเนี่ยนะครับ ขับนิ่งๆไปเรื่อยๆนะครับ ชินกับความเร็วของเราไปเรื่อยๆครับ ชินกับพวงมาลัยของเราไปเรื่อยๆครับ อาจจะเปิดเพลงฟังบ้างนะครับ คลอไปเบาๆนะร้องเพลงตามไปเรื่อยๆนะครับ แต่เราต้องมีสมาธิกับการขับรถนะนะครับ แล้วก็ขับไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ ขับไปเรื่อยๆนะครับ บางทีถ้าเพื่อนๆรู้สึกง่วงนะครับ ก็แวะปั๊มอ่าแวะปั๊มฉี่ แวะปั๊มอ่าหาเข้าร้านสะดวกซื้อนะครับ หาน้ำดื่มอ่านะครับ ออกไปยืดเส้นยืดสายยืดแข้งยืดขานะครับ เพราะว่าเวลาเพื่อนๆขับออกต่างจังหวัดครั้งแรกเนี่ยนะครับ ผมบอกเลยนะครับ มือนี่แบบกำพวงมาลัยนิ่งๆเลยนะ นะครับกลัวจะไปชนด้านหน้านะครับจะทำยังไงดี นะครับ มองกระจกมองข้าง แม่นไม่มั่นใจเลยเขาเข้ามายังไงจะออกไปดีไหม กลัวจังเลยนะครับก็ไม่มั่นใจนะครับ บางทีมือใหม่ผมเข้าใจครับ เราก็ไปที่ชิวของเราก่อนนะครับไม่ต้องรีบนะครับไปเรื่อยๆเลยนะครับ วิ่งแปดสิบของเราไปนะครับ ใครที่เขาวิ่งร้อย ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบเขาเก่งแล้วอ่ะ ก็ปล่อยเขาไปครับเรายังไม่เก่งเราก็วิ่งของเราไปเรื่อยๆครับ พี่ตั้มครับเออผม กลัวรถสิบล้อมันอยู่ทางซ้ายมือพี่ตั้ม เราไปวิ่งเลนสามได้ไหมได้ครับวิ่งเลนสามก็ได้นะนะครับเพียงแต่ว่านะครับ การที่เราไปวิ่งเลนสามเนี่ยนะครับความเร็วเราต่ำนะครับวิ่งเนี่ยเจ็ดสิบแปดสิบเนี่ยนะครับมันก็จะไปขวางทางเพื่อนๆเขานะครับ แต่ถ้าเราเป็นมือใหม่ออกต่างจังหวัดครั้งแรกเรายังไม่ชินเรา เพิ่งขับออกมาเนี่ยนะครับก็ลองวิ่งเลนสองเลนสามดูครับ ก็วิ่งสองเลนนี่แหละนะครับ ส่วนเลนขวาสุดเนี่ยก็ปล่อยเขาวิ่งไปนะครับ เราก็เอาของเราให้ชินก่อนเรายังไม่ถนัดรถเรายังไม่คุ้นรถนะครับเรายังคุมรถไม่ค่อยเก่งนะครับเรายังไม่รู้ว่าต้องกดคันเร่งเท่าไหร่ระยะห่างจากคันหน้าเนี่ยประมาณไหนถึงจะเบรกอยู่นะครับเรายังไม่รู้เลยนะครับ เราก็วิ่งไปครับวิ่งไปเรื่อยๆครับ เมื่อวิ่งไปสักพักหนึ่งนะครับ พอเราเหยียบคันเร่งไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ มันก็จะมีบางจังหวะที่มันขึ้นมาเก้าสิบนะครับเพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะโอ้พี่ตั้มพวกเก๊ผมวิ่งมาเจ็ดสิบ แปดสิบนี่มันขึ้นมาเก้าสิบแล้วโอ้ยจะจะไหวไหมเนี่ยจะรอดไหมเนี่ยไม่เอาพี่ตั้มกลัวกลัวนะครับไม่เป็นไรนะนะครับขับไปเลยครับ ขับตามความรู้สึกเราครับ เดี๋ยวเราจะชินรถเองนะครับขับแปดสิบ เก้าสิบ มันขึ้นมาก็ช่างมันครับนะครับเดี๋ยวเราจะชินกับรถเองนะครับเราจะชินกับกับความเร็วของเรา เราจะชินกับความเร็วของรถเราเองนะครับขับไปเรื่อยๆเลยครับนะครับขับไปเรื่อยๆนะครับลงเนินโอ้โหพี่ตั้มลงเนินมา ความเร็วขึ้นไปหนึ่งร้อยแล้วโอ้โหดูสิขนลุกเลยโอ้โหพี่ตั้มดูสิ ขนลุกเลยไม่ใช่ไม่ได้ปวดขี้นะ <laughs> นี่กลัวนะครับอ่าแน่นอนครับอีกข้อหนึ่งนะเวลาเพื่อนๆขับรถเนี่ยนะครับมันจะมีขึ้นเนินลงเนินนะครับถ้าขึ้นเนินความเร็วมันจะลดลงนะครับถ้าลงเนินความเร็วมันจะเพิ่มขึ้นเพราะมันมีแรงโน้มถ่วงของโลกเข้ามาช่วยนะครับเพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะเนี่ยครับลงเนินนะตอนนี้ร้อยนะครับผมเหยียบเท่าเดิมนะนี่ครับความเร็วเพิ่มขึ้นทีละนิดทีละนิดเพราะว่ามันเป็นมันเป็นลงเนินนะครับ ความเร็วก็จะเพิ่มขึ้นเนี่ยมาถึงร้อยแปดร้อยเก้าแล้วจะร้อยสิบแล้วนะครับบางทีมือใหม่ตกใจครับโอ้ยทำยังไงดีครับ ปล่อยไปครับปล่อยไปปล่อยไปเรื่อยๆครับปล่อยไหลนะครับปล่อยไหลไปครับอ่านะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้นะครับเวลาขับรถออกต่างจังหวัดนะครับมันมีขึ้นเนินลงเนินนะนะครับถ้าลงเนินความเร็วมันจะเพิ่มถ้าขึ้นเนินความเร็วมันจะลดลงทั้งๆที่เรากดคันเร่งเท่าเดิมนะอ่าฝากเพื่อนๆด้วยนะครับไม่ต้องตกใจนะนะครับอันนี้ถ้าเพื่อนๆเจอเพื่อนๆก็รู้ไปเลยนะครับ เวลาเพื่อนๆเจอแล้วจะได้ปรับตัวถูกนะจะได้ไม่ต้องกังวลนะครับอ่าเราก็แค่ขับตามไปตามเราก็แค่ขับไปตามปกตินี่แหละครับนะครับไม่ต้องกังวลนะนะครับ เวลาขับรถไปนะครับ เพื่อนๆเนี่ยนะครับ ก็จะกังวล ว่าเราขับเลนซ้ายเนี่ย พี่ตั้มมันโอเคไหมนะครับ บางบางทีผมก็เห็น บางทีขับขับขับรถมาอยู่ มีรถแซงซ้ายขึ้นมานะครับ มีรถแซงขวาขึ้นมานะครับ เราขับของเราตามปกติเลยครับนะครับ ไม่ต้องไปกังวลนะนะครับ เรามีป้ายสติ๊กเกอร์มือใหม่อยู่ด้านหลังนะครับ เราขับความเร็วปกติ แปดสิบ เก้าสิบ เนี่ย เราวิ่งเลนซ้ายเนี่ย เพื่อนๆคนอื่นเขารู้เลยครับว่าเราไม่ได้มาซิ่งกับใคร เราไม่ต้องการไป เล่นโหมดซุปเปอร์ คาร์กับใครนะครับ เราวิ่งของเราปกติเลยนะครับ คนที่เขาขับรถเร็ว คนที่เขาขับรถเป็นเขาจะรู้เลยว่า อ๋อ คนนี้เขาขับเรื่อยๆนะนะครับ ขับรถ ของเขาไปเรื่อยๆนะครับ เขาก็จะไม่มายุ่งกับเราแล้วนะครับ เราก็วิ่งไปเรื่อยๆครับนะครับ ไม่ต้องกังวลครับ concentrate กับด้านหน้าอย่างเดียวเลยนะครับ แต่ถ้าพี่ตั้มครับ ผมวิ่งมาประมาณนี้นะ ผมขับรถแป๊บๆเมื่อกี้ ผมน่ะถนัดวิ่ง แปดสิบ เผลอแป๊บเดียว นี่ เก้าสิบ ร้อย ผมว่าผมเริ่มชินแล้วพี่ตั้มมีเทคนิคอะไรเพิ่มเติมอีกไหมนะครับ เทคนิคเพิ่มเติมถ้าเราเพื่อนๆขับรถเป็นแล้วนะครับ เพื่อนๆขับรถเริ่มได้แล้วนะครับ ความเร็วเริ่มขึ้นค้างไว้ เก้าสิบ หนึ่งร้อยที่ค้างยาวๆนานๆได้ เริ่มชินกับความเร็วแล้วนะครับ step ต่อมานะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับ ลองหัดแซงดูครับอ่านะครับ ลองหัดแซงดูนะครับ แต่ว่าต้องหาจังหวะแซงนะครับ ดูดีๆครับนะครับ ดูโล่งๆก่อน ดู รถด้านหลังไม่ค่อยมี ด้านหน้าไม่ค่อยมีก่อนนะครับ เพื่อฉุกเฉินอะไรเงี้ย เราจะได้ รับมือได้ทันนะครับ สมมุตินะครับ ผมจะทำเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆได้ดูนะ เวลาที่เรามีการแซงเนี่ย เราจะทำยังไงนะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับ นะครับ สมมติว่านะครับ เราขับมานะครับ ด้วยความเร็ว เก้าสิบ นะครับ ประมาณ เก้าสิบ นะนะครับ ด้านหน้ามีรถกระบะอยู่หนึ่งคันนะครับ เราจะแซงเขานะครับ เพราะว่าเขาขับช้านะครับ พี่ตั้มเขาขับช้าถูกแล้วครับ เขาขับช้าเขาอยู่เลนซ้ายถูกต้องครับนะครับ หน้าที่ของเราก็คือแซงของเขาครับ หรือไม่เราก็ขับตามหลังเขาไปนะครับ อันดับแรกนะครับ เพื่อนๆครับ มองกระจกมองข้างก่อนนะครับ ดูด้านหลังนะครับ ว่ามีรถมาไหมอ่า ไม่มีนะนะครับ ไม่มีเปิดไฟเลี้ยวครับนะครับ เปิดไฟเลี้ยวนะนะครับ เปิดไฟเลี้ยวปุ๊บ แล้วเปลี่ยนเลนออกมาครับ เปลี่ยนเลนออกมาปุ๊บนะครับ พอเข้ามาอยู่ในเลนแล้วปิดไฟเลี้ยวครับนะครับ อ่า นะครับ ทีนี้นะครับ พอเราจะแซงใช่ไหมครับ เราให้ความรู้สึกเรานะครับ ว่าเราเลยคันนี้มาปุ๊บ แล้วดูกระจกมองข้างนะครับ เห็นหน้ารถเต็มคัน เปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับปุ๊บเข้ามานะครับ แล้วเบี่ยงเลนเข้ามาครับ หมุนพวงมาลัยนิดเดียวนะ หมุนเข้ามานิดเดียวปุ๊บนะครับ พอรถเข้ามาอยู่ในเลน ปิดไฟเลี้ยวครับ ปั๊บ อ่า นะครับ แล้วเราก็ขับตรงไป เออ พี่ตั้ม ง่ายดีเหมือนกันนะเนี่ยอ่านะครับ ง่ายใช่ไหมครับอ่าเดี๋ยวลองดูใหม่ครับ เรามาลอง เรามาลองดูกันอีกทีหนึ่งนะนะครับ ถ้ามันง่ายใช่ไหมอ่าลองทำก่อนลองค่อยๆทำครับนะครับ จังหวะนี้นะครับ เราจะแซงด้านหน้านะนะครับ ดูกระจกมองข้างฝั่งขวามีรถมาไหมโอ้พี่ตั้มโล่งเลยครับอ่าโล่งแล้วเปิดไฟเลี้ยวครับ ผมเปิดไฟเลี้ยวนะนะครับ แล้วค่อยบิดพวงมาลัยมานิดเดียว บิดมานิดเดียวรถเฉกมาปุ๊บมาอยู่ในซองเอ้ยมาอยู่ในเลนปุ๊บปิดไฟเลี้ยวครับอ่านะครับ พอเข้ามาอยู่ในเลนแล้วนะครับพี่ตั้มครับเราจะกลับเลนเดิมนะครับมองกระจกมองข้างฝั่งซ้ายครับเห็นหน้ารถเต็มคันหรือยังเห็นแล้วครับพี่ตั้มครับเห็นแล้วเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับนะครับเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ เบี่ยงเลนเข้ามาครับเบี่ยงเลนเข้ามาปุ๊บเข้ามาอยู่ในเลนแล้วเราปิดไฟเลี้ยวปุ๊บ แล้วเราก็ขับตรงไปแบบนี้ครับ โอ้พี่ตั้มมันง่ายแบบนี้เลยเหรอใช่ครับง่ายแบบนี้เลยนะนะครับ แต่ว่าเราต้องหัดทำช่วงที่มันรถนะครับรถน้อยๆหน่อยนะครับ ครั้งแรกถ้าเพื่อนๆทำเนี่ย หารถโล่งๆก่อนแล้วค่อยทำนะนะครับ ถ้า รถเยอะๆอย่าเพิ่งทำครับ เพราะว่าเราก็ยังไม่รู้ว่าเราอะ ขับหมุนพวงมาลัยมากน้อยแค่ไหนนะครับ เราก็ขับของเราไปก่อนเรื่อยๆนะนะครับ พอเราทำสักครั้งสองครั้งเริ่มได้แล้ว เราจับทางได้แล้ว ต่อไปมันก็จะง่ายแล้วนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ มือใหม่ออกต่างจังหวัดนะครับ เริ่มขับรถคล่องแล้วนะครับ เริ่ม ขับรถความเร็วเป็นแล้วนะครับ เราก็ลอง มาหัดแซงดูนะครับ ลองไปทีละขั้นตอนนะ ไม่ต้องรีบครับ ค่อยๆทำกันไปนะครับ เป็นกำลังใจให้มือใหม่นะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ ดูมาถึงจุดนี้แล้วนะครับ คิดว่าโอ้พี่ตั้มเยี่ยมมากเลยนะครับ มือใหม่เนี่ยนะครับ ชอบจริงๆเลยคลิปนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ขอบคุณครับผม